สวัสดีครับ และตอนนี้ผมก็อยู่ที่ปั๊ม PT สาขาบางสะพานนะฮะ ตอนนี้กำลังจะแพ็คกระเป๋า ขึ้นมอเตอร์ไซค์นะครับ ตอนนี้เวลา 8:45นะ จุดหมายต่อไปก็คือที่ สุราษฎร์ธานีครับผม Let's go อันนี้ใช้ไมค์อัดดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง ขออนุญาตเอากระเป๋าออกไปก่อนนะครับ รอบเดียวหมดเลยเนี่ยครับ setting ของผมนะ ประมาณนี้เลยครับกระเป๋าใบใหญ่ มอเตอร์วูฟ ครับ กระเป๋าใบเล็กติดไว้อยู่แล้ว หมวกกันน็อกเช่นเคยครับของ เนเบล่าเย่ แพ็กกันเลยครับ เสียเวลา อันนี้สายแล้วเพราะว่าเมื่อวานผมได้นอนประมาณ 2:00 นะฮะ ผมมาถึงประมาณ ตีหนึ่งไปที่ขึ้นกว่า ก็จะทำนู่นทำนี่การเต็นท์กินคงกินข้าวนะฮะก่อนจะเสร็จภารกิจก็ ประมาณเวลานั้นนะครับ ขอดูโซ่นิดนึงนะฮะ ไม่แน่ใจว่าหย่อนหรือเปล่า เพราะว่าเมื่อวานวิ่งมา400โลอ่ะ วิ่งได้อยู่ ไม่หย่อนมาก อันนี้เป็นการเดินทางวันแรกนะครับ ของทริป6วัน6คืนฮะ คืนแรกนอนไปแล้วนะฮะเมื่อวานออกจากกรุงเทพ6โมงถึงประมาณเที่ยงคืนนะฮะ ไปแล้วครับ สวัสดีเช้าวันที่9ครับผมวันแรกของการเดินทางสู่ภาคใต้นะครับผม สักครู่นะไมค์ติดไหมอ๋อไมค์ติดนะครับ ก็ จุดหมายต่อไปนะผมปักหมุดไว้ที่ซีทรานเฟอร์รี่ครับ ท่าเรือที่ข้ามไปยัง เกาะพะงันนะครับ ระยะทางจากนี้ค่อนข้างไกลนะฮะที่ผมเช็คดูเมื่อกี้เนี่ย ผมต้องขับรถประมาณ7ชั่วโมงครับ จาก บางสะพานน้อยนะครับบางสะพานแล้วกันครับบางสะพาน จากบางสะพานนะครับไปที่ ท่าเรือเฟอร์รี่ซีทรานนะครับ โอเคครับ ผมจำรอบไม่ได้แล้วว่ามันมีรอบกี่โมงบ้างนะครับผม มันจะมีรอบ 4:30 อ่ะผมน่าจะไปทันอยู่ ครับ ออกสายนิดนึงนะครับเมื่อคืนมาถึงดึก ก็ขณะนี้เวลา9 โมงพอดีครับผมออกจากบางสะพานนะครับ9 โมง 4 โมงโห7 ชั่วโมงครับ โอเคครับ อย่าไปเลยคืนที่2อย่าไปนอนบนเกาะพะงันนะครับที่อุทยานแห่งชาติ หมู่เกาะพะงันนะฮะ อยู่ในทริป ของการเดินทางในรอบนี้นะครับ เก็บสแตมป์อุทยานที่เหลือ ภาคใต้ฮะ น่าจะเหลือไม่ถึง10นะผมจำตัวเลขชัวร์ๆไม่ได้ครับผม จาก44 28 30ก็ประมาณนั้นนะครับ คิดว่า สวัสดีครับและตอนนี้ผมก็เข้าสู่พื้นที่ของจังหวัดชุมพรแล้วนะครับยูฮูชุมพรชุมพรชุมพรไปเลยครับนี่ว่าข้างหน้าน่าจะมีป้ายหนึ่งนะผมว่าผมเคยแวะถ่ายทริปประมาณชุมพรนะฮะ ที่ป้ายนี้ป้ายข้างหน้าอะไรเงี้ยไม่แน่ใจว่าป้ายไหนแต่ไม่ใช่ป้ายนี้ครับ เป็นป้ายต้อนรับน่าจะเข้าเขต แบบพื้นที่ ของจังหวัดชุมพรนะแต่ว่ายังไม่ถึงตัวเมืองชุมพรนะถ้าตามระยะทางที่ขึ้นใน หลักกิโลอะไรอย่างเงี้ยครับน่าจะประมาณอีก50-60 โลครับก่อนที่มันจะถึงชุมพร ก็ถึงว่าเราเข้าพื้นที่ชุมพรแล้วกันครับผมโอเคครับยาวไปครับผม อีกประมาณ7 ชั่วโมงนะฮะ เพื่อที่จะยิงไปยังท่าเรือซีทรานเฟอร์รี่นะครับ ยาวไปเลย เอา95ครับผม เอาเต็มถังแต่ไม่ต้องกดแรงมากครับ เนี่ยส่วนใหญ่ชอบเติมล้นเพราะว่าแต่มันเล็ก ครับผม ขอมีสะสมคะแนนด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ปั๊ม CP ปั๊ม PG สาขาชุมพรหน่อยเนี่ยอยู่ชุมพรอยู่นะครับชุมพร4ครับ ไปเลย ก็38 บาท30 ตังค์นะฮะ โอ้ย ลงไหม ครับไปลุยกันต่อ หาร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ไม่ได้สักทีอะ ก็ต้องบดไปอย่างนี้กันนะ ไม่ถึงว่าบดหรอกฮะ ไปได้อยู่แต่มันแค่อยู่นะ สวัสดีครับจะให้ตั้งโซ่ให้หน่อยครับ จอดตรงไหนครับพี่ ไม่รู้ว่าหย่อนป่ะพอดีผมขับมาประมาณเกือบ500 โลแล้วฮะ ก็เลย ผมจะไปเกาะพะงันน่ะ มาจากกรุงเทพครับ แต่ว่าเมื่อคืนมานอนที่บางสะพานครับ กับ <laughs> คนเดียวเลยครับพี่ <laughs> ใช่ครับ ใช่ เมื่อคืนนอนปั๊มไงปั๊มพีทีฮะ ต้องเติมหน่อยไหมเราไม่ต้องนะ อ๋อแต่ไม่ต้องแข็งมันก็ได้นะ <laughs> ขับแล้วมันเนี่ยนะ อะไรผมเอียงให้พี่จะหยอดใช่ไหม ได้ไหม โอเค มันไม่มีขาตั้งคู่ไง ซื้อก็ตั้งหลายพัน <laughs> ของแต่งแพงมาก มันก็อยากจะแต่ง <laughs> หนักหนัก
ขับลงอย่างเดียวเรื่อย
ใช่ครับ ไปคนเดียวก็ ไม่รีบพี่มีเวลา6 วันอะ
วัน
รอบที่แล้วผมมา13 วันผมมาเดือนพฤศจิกโอ้โหไปอีกทางนึงอะ ทางระนองอะโอ้โหไม่รู้ไงว่าภาคใต้มันฝนตกช่วงเดือนพฤศจิกโอ้โหฝนตกทุกวันเลย13 วันเจอฝน ใช่ ช่วงนี้ฝนก็น่าจะน้อยลงแล้ว
แบบนี้มีปัญหากับเราขี่ไหม แผงนี่มัน
อ๋อ
ร้อนได้ดีไหม
ถ้าใส่ขาสั้นก็มีโอกาสเนี้ยร้อนหน่อยพี่เนี่ยผมจอดสักพักเดียวมันยังร้อนอยู่เลย ใส่ขา ได้อยู่ครับพี่ ครับเท่าไหร่ครับ ขอบคุณนะพี่ ขอบคุณครับ ครับขอบคุณมากครับ <laughs> ผมไม่เจอเลยเนี่ยผมวิ่งมาออกมาจากบางสะพานหมูไม่มีร้านเลยอ่ะมีแต่ร้านพวกรถยนต์อ่ะเส้นเนี้ย อ๋อถึงสายงานไม่เห็นเลย โอเคได้ครับพี่ขอบคุณครับ ครับผมขอบคุณครับ ก็พี่ใจดีนะครับไม่เก็บตังค์เรา เราก็ไปต่อเลย เย้สุราษฎร์ธานี I see you again. ค่อยๆไปนะครับ คิดว่าทันอยู่แต่ อาจารย์ได้ข้ามไปที่เกาะพะงันนะฮะแต่ว่า จะไปกันเต็นท์ยังไงเพราะเมื่อกี้ที่ผมดูเนี่ย มันใช้เวลาในการ2 ชั่วโมงในการข้าม ไปที่เกาะพะงันนะครับ แวะเติมน้ำมันสักหน่อยนะครับก็จะยิงยาวไป เติมอีกที่หนึ่งผมว่าเติมตรงนี้ดีกว่าเลย2 ขีดนะ เราจะหายาก
In 100 meters, turn left.
เอา95เต็มถังครับ
ก็เต็มถังนะครับ
ครับ แต่ไม่ต้องกดแรงมากนะครับ อีกประมาณ180โล น่าจะต้องไปเติมอีกรอบนึง ไปก่อน อันนี้ทำไมสาขานี้ถูกกว่าสาขาก่อนหน้านี้อ่ะ <laughs> 120ก็พอครับ ไม่ใช่มา38หรือว่า37จำไม่ได้ ขอบคุณครับ ผมอยู่ที่สาขาท่าชนะ3นะครับไม่แน่ใจว่าท่าชนะคือ น่าจะเป็นอำเภอ ท่าชนะ งานเข้าเหมือนยางรั่วผมก็ไม่แน่ใจ ยางรั่วครับ ตายแล้วมันเป็นทุบเลทด้วย นะ ยางรั่ว เดี๋ยวต้องเติมลมไปก่อน ที่ผมเติมลมไม่เป็นด้วยนะ ผมว่าแล้วทำไมลมอ่อนๆตั้งแต่ตอนที่ซ่อมที่ร้านนู้นครับ ที่ไอ้ยางที่เป็น tubeless นี่พอจะทำให้ได้ไหมครับ
แต่เพื่อมันรั่ว
ใช่ มันไม่มียางในครับ
มันเอ็นเปร่ยังไง
อะไรนะครับ
เราในเราหน้าเราหลังอ่ะ
ล้อหลังครับ
ครับมันไอ้นี่มันปลายิงได้อย่างเดียว ยิงใหญ่นอนนะ
ไปเอางั้นต้องแทงเข้าไปครับผมไม่แน่ใจทำไม่ได้ไหมครับ
ครับ ได้ครับ
โอเค ไปต่อไม่ได้เลยเพราะว่า ได้ร้านซ่อมแล้วที่เขาบอกว่าทำไม่ได้ ตอนนี้คือยางรั่ว นะ แล้วก็ ยางรั่วไม่พอ ไมค์ก็ไม่ติดนะตรงนี้ไม่รู้เป็นไรนะขอแบตหมดแล้วนะ อยู่ที่ร้านซ่อมรถใหญ่เลยนะครับ ก็เดี๋ยวให้พี่เขา ซ่อมให้ตอนนี้ยังรั่วครับไปต่อไม่ได้เลย รั่ว คิดว่าน่าจะไปเกาะพะงันยังอยู่ในไทม์ไลน์ที่จะไปถึงอยู่นะครับ วันนี้นี่พี่เขาบอกทำให้ได้นะเป็น tubeless ครับ เจอตำแหน่งไอ้ล้อยางรั่วแล้วนะครับน่าจะเป็นตะปูเลยสักอย่างหนึ่งนะนี่ตรงนี้เลยนะตรงนี้ ตำแหน่งนี้เลยนะฮะ น่าจะโดนอะไรของมีคมเข้าไป ยางรั่วเลย ไปต่อไม่ได้เป็นยาง tubeless นะ ซ่อมร้านทั่วไปไม่ได้ รอช่างเขาจัดการนะ แทงไส้เลย
ก็เวดูนั่นมันตอบยากนะ
แค่นี้นะครับ
ครับเราว่าเนี่ย
แค่นี้เลยที่ทำให้ผมไปต่อไม่ได้ <laughs> ตอนนี้เลย ช่างเขาใช้วิธีแทงนะ
ไม่ได้ว่าตะกำเราตรงนั้น ปั๊บ
ตำแหน่ง
ก็ได้แค่นั้นได้ไม่รู้ด้านหลัง
ไม่ได้ <laughs> ตำแหน่งไม่ได้
เอาตัวแบบตัวนี้
ไม่มีขาตั้งคู่ <laughs> ต้อง ลำบากนิด
มันมาอย่างยุ่งกับเขาว่านี้หมดนี้ก็ต้องทำแล้ว ผมจะมั่วไว้ผมเดี๋ยวผมดันเดี๋ยวจับเดี๋ยวลมหนักลงเดี๋ยว ปั๊บลอยไปเนี่ยไปเดินยุ่งยายามันเดือนอย่างเดียวไอ้ติดปืนเนี่ยนะครับไม่มีแรง กลับดึกอะไรขึ้น
อย่างนี้ผมก็ยังวิ่งได้อีกใช่ไหมฮะ
วิ่งได้ปกติ
วิ่งได้ปกติเลยโอเค
ครับ
<laughs> เดี๋ยวกลับกรุงเทพก็ไปเปลี่ยนเอาแล้วกัน <laughs> ผมจะไปถึงยะลาเนี่ยนะ
ไอ้ถ้ามันไม่หลัวไม่ต้องเปลี่ยนก็ได้น้อง
อ๋อโอเค
ถ้าหวาน ไปร้านยางเวลาน้องโต้แพ้ก็ปลาหน่อยก็ได้
อ๋อครับ
แต่ต้องปลาโรนนะถ้าปลาแต่ติดเย็นไม่อยู่ที่ลงเลยแหละแต่ปลาโรนอยู่
อ๋อ ครับ
ไปนั่งไปปลาโรนก็ได้แต่ว่ามันรวน
อ๋อบาทร้อนใช่ไหม ไปถามร้านยานเขาผมค่อนข้าง
ต้นปลาโรน
นั่นเดี๋ยวมันกินเองหรือตัดอะไรนะ
ตัดโรบิจับเลย นี่นะมันเมนกับเมน
เดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้กลับไปไว้เป็นที่ระลึกนะ <laughs> แค่นี้เอง <laughs> แค่นี้เองนะเพื่อนๆดูดีเป็นยังรูปมันด้วยโอเคก็ประมาณนี้นะเดี๋ยวช่างลองตัดให้นะครับคิดว่าเสร็จ process แล้วล่ะครับขอบคุณครับ นี่ช่างใจดีมาก น้ำตาปี ไปกันนะครับอีก ไปเลย ผมมาถึงที่ทำการแล้วนะ ผมมาไม่ถูก สวัสดีครับ ผมขอตาประทับหน่อย <laughs> ขอบคุณนะครับ ก็ โอเคได้สแตมป์มาแล้ว นี่เป็นที่ทำการ อุทยานแห่งชาติหมู่เกาะอ่างทองครับ นี่ประมาณนี้